อืม
แล้วก็อันนี้นะคะ พยายามอย่าไปตัดเข้ามุม ถ้าหนูตัดเข้ามุมแล้ว ถ้าเนื้อมันเยอะ เล็บก็จะมาแทงอยู่ใต้เนื้อทำให้เราเป็นหนองนะคะ หนูก็ ตัดหนังออกแบบนี้ ตัดเล็บตัดได้เฉพาะด้านหน้า
ครับ
ห้ามตัดเข้าซอก
อืมแบบนั้นเลย
ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดหนูตัดเข้าตามรูปเล็บของ หน้าเล็บหนู
โค้งโค้ง
หน้าเล็บหนูแหลมโค้ง ถ้าหนูเอาด้านข้างออกให้หมด หนูจะกลายเป็นเล็บขบนะคะ ส่วนอย่างนี้ หนูเขี่ยขี้เล็บงัดขึ้น ออกอย่างนี้ แค่นี้ อันนี้คือร่องรอยของการผ่านการอักเสบมา
อืม
แค่นี้ นะคะ ห้ามตัดทะแยงเข้าซอก แต่ในคลิปที่พี่เอื้อมตัดทะแยงเข้าซอก เพราะพี่เอื้อมจะต้องเอาเล็บที่แทงของหนูออก
อ่า
ตัดออกไปแล้วหนูจะต้องดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอก แผลหายหมั่นแช่น้ำ ขอบเนื้ออยู่ตรงนี้ตัดได้แค่นี้
อืม
ห้ามตัดตีโค้งเข้าไปอย่างนี้
อืม
บางทีเวลาทำคลิปหรือพี่เอื้อม นั้นน่ะ บางทีพี่เอื้อมจะพูดแล้วพูดอีก พูดซ้ำๆ เพราะแต่ละคนนิ้วเท้าไม่เหมือนกัน ว่าจะต้องดูแลแบบไหนเนาะ แต่ของหนูจะต้องดูแลแบบนี้ และเราเป็นคนเหงื่อออกเท้า
ครับ
เหงื่อออกเท้าหนูจะต้องคอยหมั่นแช่น้ำ เขี่ยทำความสะอาดออกอย่างนี้ ห้ามงัดเข้า
แต่อันนี้เจ็บมากเลยนะเมื่อกี้
ตอนเขี่ยเหรอ นิดเดียว เขี่ยแค่นี้เองลูกเนี่ย เขี่ยแล้วก็ขึ้นแค่เนี้ย มันจะดูแค่แบบว่า เจ็บๆแน่นๆ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าหนูแบบคลิปอันเก่าหนูอะโหดมาก อันนั้นน่ะสุดๆนี่นะคะ
ครับ
เขี่ยทำความสะอาด ขอบเนื้ออยู่แค่นี้ หนูสอดสำลีว่าอ่ะ พี่จะทำให้ดู หนูดูนะ กดอย่างนี้แล้วรู้สึกเจ็บไหม
ไม่นะ
ขอบดำ เขี่ยทำความสะอาด กด หนองออกละ นิดเดียว เขี่ยออก งัดขี้เล็บขึ้น พวกนี้ ที่จะทำให้เรากลับมาเป็นเล็บขบ คือพวกเศษพวกนี้ บางทีหนูจะเห็นว่ามันเป็นสีดำๆ หนูไม่กล้าตัด เนาะแค่นิดเดียวหรอก
ครับ
มุมนิดเดียว แต่งมุมนิดเดียว อันนี้พี่เอ็มแต่งมุมให้นิดนึงแค่นี้เอง เจ็บไหม
นิดหน่อยครับ แต่ปกติจะไม่ตัดแบบนี้แค่ตัดข้างบนโอเค
ใช่ใช่ใช่ ถูกแล้ว แต่หนูจะต้องเขี่ยทำความสะอาดแบบนี้เพราะหนูเป็นคนเหงื่อออกเท้านะคะ
อ่า ครับ
หนูโล่งไหม
โล่งครับ
นะคะ คนเหงื่อออกเท้าต้องคอยเขี่ย ข้างใต้เล็บ มันจะมีพวกเศษเนื้อ เศษเนื้อจากการที่ เราเป็นคนเหงื่อออกเท้า มันจะทำให้ เวลาเราโดนน้ำแล้วเศษหนังเศษอะไรที่มันอยู่ข้างใต้อะค่ะ มันก็จะเป็นสีดำๆทำให้เราเป็นหนองเป็นอะไรได้อีกเนี่ย อย่างนี้นะคะ ดูนะ เขี่ยออกให้ แรกๆกั้นสำลีด้านข้าง พอเล็บมาชนขอบเนื้อ ถ้าหนูใส่รองเท้ารัดหรือบีบ ก็จะทำให้หนูกลับมาเจ็บ หนูก็ต้องดูแลแบบนี้ แรกๆกั้นสำลีด้านข้าง พอเล็บมาชนขอบเนื้อ หนูเปลี่ยนการกั้น สอดสำลีไว้ข้างหน้า อย่างนี้ นะคะ เอามือ กดอ้า เพื่อให้เนื้อมันอ้า เอาสำลีดันเอาไว้ ด้านข้างอย่างนี้ เล็บมันก็จะไม่มาชนทำให้เราเจ็บ พอพี่เอื้อมไปกั้นแล้วหนูเป็นไง
ไม่เจ็บครับ
แค่นี้นะคะ นี่แหละ เอื้อมบอกแล้วว่าไม่เข้าใจในการวิธีการดูแลเล็บของหนู ทักมาถามพี่เอื้อมได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ถ้าหนูเป็นแผลพี่เอื้อมก็ต้องตัดใหม่ เพราะมันเป็นหนองอีกแล้ว
อืม
หนอง กลับมาจากทำงานหรือเรียน น้ำเกลือเทราด นะคะ แค่นี้แหละ นิดเดียว แค่นี้ เดี๋ยว ที่ทำให้หนูเป็นอะ ไอ้สีดำๆนี่แหละ มันเป็นร่องรอยของการที่ เหงื่อออกเท้า หนูโล่งไหม
โล่งครับ
เดี๋ยวพี่ต้องทำแผลให้